พสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นนะคะ เนี่ยแหละคือการที่เราเนี่ยนะหันหัวไปในสิ่งที่เราสนใจเหมือนคำสอนของอับราฮัมฮิกที่บอกว่า ถ้าอันไหนที่เราชอบเราก็จะสนใจแต่สิ่งนั้น แต่ถ้าอันไหนที่เราไม่ชอบเนี่ย ก็จะไม่แม้แต่ชายตามองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันฝึกมานานอะเนาะหมายถึง <laughs> เราในที่เนี้ยส่วนมากมันฝึกมานานจนมันเป็นเนื้อแท้จนมันเป็นเนื้อเดียว จนมันไม่ได้เป็นการฝืนแล้วอะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกับข้างในก็คือเห็นทุกอย่างในธรรมชาติในแบบที่มันเป็น แต่ว่าในสถานการณ์เดียวกันอะทุกคน แต่ละคนอะก็จะมองมุมที่ไม่เหมือนกัน เราเป็นเนื้อเดียวกับทุกอย่าง จนมันเห็นอะไรมันก็ชื่นชม appreciate ได้ทั้งหมดเลยอะในบางทีสถานการณ์เดียวกันนะ บางคนอาจจะมองมุมหนึ่งที่ถ้ามองในแบบมนุษย์จะชอบหาข้อติ <laughs> ก็เลยแบบเห็นไหมเห็นใครเราก็ชื่นชมได้หมดในทุกๆสถานการณ์ เวลาเราไปอยู่อะในสถานการณ์เดียวกันมันเห็นเลยนะว่า โหเราที่มันฝึกฝนตัวเองมาจนมันเป็นเนื้อเดียวจนมันเป็นธรรมชาติอะมันสามารถ appreciate ได้ในทุกๆอย่างเลย